สวัสดีค่ะ ขนมตาลนะคะ กลับมาพบกับรายการทองหล่อเพชรไดอารี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาลจะพาไปที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาศรีนครินทร์ค่ะ และวันนี้นะคะก็ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมทำกิจกรรมกับเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาศรีนครินทร์สาขาใหม่ย้ายจากสาขาเดิมที่อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะคะ การเดินทางมาที่โรงพยาบาลนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เข้ามาที่ซอยศรีนครินทร์ 48 ค่ะ หรือว่าจะ search Google Map มาที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะ ซึ่งสาขาใหม่นี้นะคะ ใหญ่กว่าเดิมค่ะ มีทั้งร้าน pet shop ค่ะ มีสวนให้น้องวิ่งเล่นนะคะ แถมยังมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษกันนะคะตามมีคำถามคาใจเกี่ยวกับน้องหมานะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกับหมอกระตั้วกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอกระตั้วนะคะ
ค่ะ พี่หมอกระตั้วคะวันนี้ค่ะตามมีคำถามเกี่ยวกับน้องหมาค่ะ อยากรู้ว่าน้องหมาเนี่ยจำเป็นต้องออกกำลังกายไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วสำหรับสุนัขและแมวค่ะก็มีความจำเป็นที่ยังจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขที่เขามีน้ำหนักตัวเยอะค่ะก็ควรจะพาไปออกกำลังกายนะคะซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็มีหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นพาไปวิ่งสวนตอนเย็นๆนะคะพาไปว่ายน้ำมีแบบมาที่คลินิกหรือโรงพยาบาลที่มีลู่วิ่งบกลู่วิ่งน้ำพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เป็นการออกกำลังกายและเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องดูแลใกล้ชิดนะคะว่าสุนัขบางตัวเขาจะมีความเหมือนแบบไม่รู้ขีดจำกัดตัวเองบางทีวิ่งเล่นจนเหนื่อยหอบนะคะเจ้าของก็อาจจะต้องมีการแบบห้ามอะไรไว้บ้างแล้วก็จริงๆสำหรับน้องแมวค่ะก็ควรจะต้องออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราอาจจะซื้อพวกของเล่นเนาะพวกแบบเป็นไม้
ค่ะ
ทู่ๆหรือว่าบางทีเราใช้แบบไฟเลเซอร์อย่างเงี้ยค่ะที่แบบฉายๆตามพื้นให้น้องแมวเขาวิ่งตามวิ่งไปมาอะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
ก็คือได้ออกกำลังกายบ้างอย่างนี้ค่ะ
ใช่พวกนี้ก็จะเป็นการแบบแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายเนาะ
หนึ่งสองสามเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 ยี่ นะหนึ่งสองสามเลย หนึ่งสองสามเลย เอ้ย เอ้ย อันไหนอันไหน เออ อันไหนอะอันไหนอะ
อันนี้
ไม่ใช่
ผิดโบเบไม่เป็นไร
เอ้ย